เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
ปัจจุบันผู้หญิงให้ความสำคัญกับการเลือกเครื่องสำอางมากขึ้น การเสาะหาเครื่องสำอางให้เหมาะกับสภาพผิวแต่ละคน จึงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ผู้หญิงทุกๆ คนให้ความใส่ใจค่ะ เครื่องสำอางเพื่อสุขภาพจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับผู้หญิงในยุคนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คงจะดีไม่น้อยนะคะ ถ้าผิวหน้าที่เราหมั่นดูแลจะได้รับการถนอมด้วยแป้งรองพื้นที่อ่อนโยนต่อผิว แต่แป้งข้าวเจ้าที่เรานำมาทำขนมและอาหารรับประทาน จะกลายมาเป็นแป้งพับ หรือแป้งรองพื้นได้อย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
เราอยากให้คนทั้งโลกรู้จักประเทศไทยภายใต้แบรนด์ของข้าว ไม่ว่าคุณจะกินก็กินข้าวไทย คุณจะทำเครื่องสำอางก็ต้องเป็นเครื่องสำอางที่ทำจากข้าวไทย หรือว่าคุณจะกินอาหารเสริมก็เป็นอาหารเสริมที่มาจากการสกัดของข้าวไทย
ด้วยกระแสเครื่องสำอางเพื่อสุขภาพกำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นทั่วโลก จึงทำให้ภาพรวมอุตสาหกรรมเครื่องสำอางไทยมีแนวโน้มการเติบโตสูงขึ้น มีมูลค่ารวมประมาณ 50,000 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
เมื่อคุณหยิบแป้ง Oryze ขึ้นมาใช้ คุณให้รู้เลยค่ะว่าเป็นแป้งที่มาจากข้าวหอมมะลิของประเทศไทย
ตลับแป้งพับรูปเม็ดข้าวที่ใครเห็นก็ต้องจดจำได้ทันทีนี้ เป็นการออกแบบให้สื่อถึงตัววัตถุดิบภายใน เพราะแป้งพับที่ผลิตมาจากแป้งข้าวหอมมะลิไทย เน้นการผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ ไม่มีสารเทาค้ำที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ จึงถือได้ว่าเป็นการเข้าถึงกลุ่มสินค้าเพื่อสุขภาพได้อย่างเต็มตัวเลยล่ะค่ะ
ถ้าคุณต้องการความเป็นหนุ่มสาว คุณต้องโยนแป้งที่มีสารทัลคัมทิ้ง แล้วก็มาใช้แป้งที่ไม่มีสารเคมีโดยเฉพาะข้าวของไทย
ด้วยแนวคิดหลักของคุณยุวดีที่ต้องการให้ผู้บริโภคหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากธรรมชาติมากขึ้น คุณยุวดีจึงคิดขยายช่องทางการตลาด ด้วยการทำประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทีวีดาวเทียม ที่เน้นรายการเพื่อสุขภาพ และเจาะกลุ่มตลาดทีวีช้อปปิ้งเพื่อเดินหน้าเข้าถึงกลุ่มลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ ด้วยหัวใจที่ไม่เคยหยุดพัฒนาเลยล่ะค่ะ
เพื่อนคู่คิดเนี่ยคือมันเป็นคำที่ยิ่งใหญ่นะคะ คือถ้าคุณคิดอะไรไม่ออกนะคะ คุณก็จะมีเพื่อนคนนี้เป็นคนที่จะให้แนวความคิด คือเหมือนเปิดไฟสว่างให้คุณมีเห็นทางออกค่ะ
เพียงเดินไปบนหนทางที่ตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพอย่างเต็มความสามารถ ความสำเร็จก็อยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ ไม่แน่นะคะ ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมคลิกเข้ามาได้เลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด วันนี้เค้กลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด